สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมา เออตอบคำถามนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ หลายคนนะคะที่ inbox เข้ามาถามมิวว่าเอ้ยแบบเลี้ยงยังไงเนี่ยให้มันสวยเลี้ยงยังไงให้มันแบบมันดูแบบมันดูดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือจาก การที่เราแบบว่าเออเลี้ยงเรารอดแล้วน่ะเราก็จะเลี้ยงยังไงให้มันสวยถูกปะเลี้ยงยังไงให้มันออกดอกเลี้ยงยังไงให้มันแบบ มันมีลูกเลี้ยงยังไงให้มันแบบขยายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็หลายคนก็ก็ inbox เข้ามาถามนะคะว่าทำยังไงนะคะถึงเลี้ยงได้สวยนะคะแบบรูปที่โพสต์โพสไปอะไรอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเคยพูดหลายหลายหลายคลิปมาแล้วนะคะว่ามันไม่ได้ยากเลยนะคะสำหรับการเลี้ยงแคคตัสนะคะหรือเซคคูเลนต์นะคะให้มันสวยนะคะเพียงแค่เราเนี่ยรู้จักนิสัยของเขานะคะหรือว่าเขาเรียกว่ารู้จักธรรมชาติของเขาอะเราก็จะสามารถที่จะเลี้ยงเขาให้สวยได้นะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อเราตอบสนองสิ่งที่เขาต้องการได้นะคะเขาก็จะ มีออกลูกออกผลหรือว่าออกดอกหรือว่าสวยงามให้เราเห็นนะคะเอ่อเราก็จะอาจจะมันอาจจะพูดซ้ำๆหรือถึงเรื่องเดิมนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้สำหรับมือใหม่นะคะให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะปัจจัยคือมิ้วเคยพูดมาหลายคลิปแล้วว่าปัจจัยหลักๆที่สำคัญของการเลี้ยงก็คือมีแค่ไม่กี่อย่างนะคะก็คือ หนึ่งก็คือแสงนะคะสองก็คือเอ่อดินนะคะสามก็คือเอ่อการให้น้ำนะคะอันนี้เป็นปัจจัยหลักๆเลยที่ที่แบบที่ทำจะทำให้แบบว่าต้นไม้ของเราเนี่ยสวยได้นะคะแล้วก็ โดยที่ ปัจจัยของปัจจัยที่สี่ที่มีก็คือว่าการเอาใจใส่อันนี้ก็คือเคยพูดจากคลิปที่แล้วแล้วก็หลายคนที่เคยดูก็อาจจะแบบจะจำได้นะคะว่าที่ที่เคยพูดมาแบบนี้เนาะอ่ะปัจจัยแรกแสงแสงยังไงนะคะแสงยังไงที่เหมาะสมต่อการเลี้ยงแคคตัสหรือเซคูเลนต์นะคะเอ่อ ในที่นี้เราจะพูดโดยภาพรวมเราจะไม่เจาะจงเป็นชนิดชนิดนะคะโดยที่แบบคือบางชนิดมันก็อาจจะแบบพิเศษหน่อยคืออาจจะต้องแบบอยู่ในแดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันก็อาจจะแบบว่าก็อาจจะยากไปนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใน เขาเรียกว่าในแคคตัสหรือในเซคูเลนต์ทั่วไปเนี่ยแสงที่เขาต้องการก็คือแสง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแสงที่พางสแลมผ่านสแลมลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยโดยที่นะคะโดยที่แสงเนี่ยก็คือมีแสงตลอดทั้งวันแต่แดดที่ลงบนตัวเขาเนี่ยจะไม่ได้โดนตัวเขาโดยตรงแต่ผ่านสแลม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะงงไหมไม่งงนะเออก็คือว่า ถ้าจะเลี้ยงให้สวยเนี่ยคือมันต้องมีแสงทั้งวัน ไม่ใช่แบบว่ายกเข้ายกออกไปรับแสงบ้างไม่รับแสงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าถ้าแบบนี้ก็คือมันก็ เขาเรียกว่าบางทีอะถ้าสมมุติว่าเออ เขาไม่ได้เจอแดดนานๆแล้วมาเจอแดดมันอาจจะเกิดอาการไหม้ได้นะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าแดดร้อนเกินไปอะไรเงี้ย คือเขาปรับตัวไม่ทันเขาอยู่แต่ในร่มมาทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย เขาอาจจะหยุดการเจริญเติบโตหรืออยู่ในระยะพักตัวได้นะคะ ดังนั้นก็อาจจะไม่แนะนำนะคะที่จะให้แบบว่า ยกเข้ายกออกอะไรอย่างเงี้ย คืออยากจะให้เขาอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นนะคะ แบบสม่ำเสมอ ต้นไม้มันก็เหมือนคนนะคะ ที่แบบว่าสมมุติว่าเหมือนเราเปลี่ยนเวลานอนอะเวลาเรานอนกลางวันเรานอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราพอแบบว่าเราไปอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเกิดอาการแบบว่า คือเปลี่ยนช่วงเวลากระทันหันเนี้ยค่ะ ก็จะทำให้แบบว่า เอ้ย เราแบบรู้สึกแบบรู้สึกป่วยได้อะไรอย่างเงี้ย ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะ ต้นไม้ก็เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเราเกิดแบบย้ายเขาเข้าย้ายเขาออกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ดีต่อต้นไม้นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าที่เราควรที่จะรู้ก็คือว่าต้นไม้เนี่ยเขาชอบแสงนะคะ เขาไม่ได้เป็นต้นไม้ที่จะอยู่ในออฟฟิศ จะอยู่ในห้อง จะอยู่บนโต๊ะทำงานได้นะคะ การที่แบบ เขาแบบไม่สวยเพราะว่าเขายืด เสียทรงไม่อ้วนไม่กลม หรือไม่เป็นทรงที่เขาควรจะเป็นเพราะอะไรก็เพราะว่าเขาพยายามที่จะหาแสงในการสังเคราะห์สังเคราะห์แบบอาหารให้กับตัวเอง ดังนั้นต้นไม้ก็จะเสียทรง ก็จะยืดไปทางที่แดดสูงขึ้นยาวขึ้นแบบผิดรูปอะไรอย่างเงี้ย คือหลายๆคนลองกลับไปดูต้นไม้ที่บ้านของตัวเองดูนะคะ ว่าเป็นอย่างที่มิวพูดไหมนะคะ หัวจะแหลมๆยาวขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ หาแสง นั่นแสดงว่าแสงไม่พอ เอ่อ แสงไม่พอเขาพยายามที่จะยืดตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะ ตามหาแหล่งที่จะผลิตอาหารให้กับตัวเอง ดังนั้นพอถ้าสมมุติว่าไม่มีแสงต้นไม้ก็จะไม่สวย อืม อันนี้ก็คือหนึ่ง หนึ่งสาเหตุหลักนะคะ คือหลังจากที่เราเลี้ยงแล้วไม่ตายแล้วเนี่ย เราจะข้ามขั้นก็คือเลี้ยงยังไงให้สวยถูกไหม การให้แสงแดดที่สม่ำเสมอ แสงแดดที่แบบได้แดดทั้งวันนะคะ มันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยมีรูปที่แบบเขาเรียกว่า เอ่อมีรูปที่สมบูรณ์แบบอะค่ะ คือจะไม่เอียงไปซ้าย จะไม่เอียงไปขวา คือเขาก็จะโตในในระนาบของเขาที่ที่สวยงาม อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องแสงนะคะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการให้น้ำค่ะ การให้น้ำก็สำคัญนะคะ คือ เอ่อแต่ละชนิดเนี่ยก็จะชอบเขาเรียกว่าก็จะชอบน้ำแบบไม่เหมือนกันอ่า อย่างเราเราจะไม่ยกเราจะไม่พูดถึงไลท็อปแล้วกันเนาะไลท็อปนี่จะที่ที่เคยพูดก่อนคลิปหน้าๆก็คือว่าเป็นพืชที่แบบว่าแบบอินดี้มากคือแบบน้ำเดือนละครั้งก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ในที่เราก็จะพูดถึง succulent หรือว่าพูดถึง แคคตัสนะคะโดยการให้น้ำเนี่ย อันนี้คือเป็นจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะการให้น้ำเนี่ยเราจะต้องดูจากวัสดุที่เราใช้ปลูกด้วยนะคะในการให้น้ำและก็อากาศของในอาทิตย์นั้นด้วยนะคะว่าอากาศร้อนอากาศฝนฝนตกอากาศชื้นอากาศยังไงนะคะแล้วก็เคยจำได้ไหมที่มิวเคยสอนในเรื่องของการวัด ความชื้นในดินนะคะที่ใช้ไม้เสียบลงไปแล้วก็ดึงออกมาว่าดินยังชื้นอยู่ไหมดินยังเปียกอยู่ไหมอันนี้ก็ยังใช้ได้นะคะ โดยเฉพาะนะคะตอนนี้คือมิวอะเริ่มที่จะเปลี่ยนกระถางของสวนของมิวเนี่ยที่เป็นในส่วนของเซคูเลนต์เนี่ยให้เป็นกระถางดินเผาเพราะว่าในส่วนของที่พูดไปคลิปที่แล้วใช่ไหมคะว่ากระถางดินเผาเนี่ยมันจะช่วยให้แบบมีการระบายอากาศได้ดีแล้วมันก็จะทำให้ต้นรากของต้นไม้เย็นนะคะเพื่อที่เราจะผ่านหน้าร้อนนี้ไปนะคะ แล้วปรากฏว่าพอเปลี่ยนปุ๊บนะคะเขาก็สวยขึ้นจริงๆด้วยนะคะแต่กระถางดินเผาอย่าลืมว่ากระถางพออากาศที่เข้าไปแล้วเนี่ยมันเกิดการแลกเปลี่ยนแบบคือมันแห้งมันทำให้มันทำให้ดินอ่ะข้างในอ่ะแห้งเร็วยิ่งดินของเราที่เราใช้ของที่สวนแล้วเนี่ยเป็นดินที่เขาเรียกว่าดินที่โปร่งนะคะมีคุณสมบัติที่โปร่งมากๆเนี่ยก็จะทำให้ดินเนี่ยแห้งเร็วนะคะดังนั้นเราก็ควรที่จะหมั่นสังเกตว่าเฮ้ยต้นของฉันเนี่ยมัน รู้สึกใบมันดูเหี่ยวๆไหมหรือว่าดินเนี่ยมันแห้งหรือยังถ้าแห้งแล้วเราก็สามารถลดได้นะคะโดยเฉพาะหน้าร้อนนี้นะคะหน้าร้อนนี้จะแบบเป็นอะไรที่แบบว่า เออมันตายเยอะอะมันตายเยอะแต่เราจะไม่จะไม่แบบจะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแล้วนะคะ โดยโดยการที่เราก็จะสังเกตดินนะคะว่าเออดินมันแห้งหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะคอยรดน้ำแบบนั้นนะคะ และการรดน้ำนะคะก็มีได้สองวิธีนะคะอย่างที่เคยบอกก็คือว่าใช้บัวรดน้ำรดนะคะแบบที่หนึ่งนะคะและการใช้แบบจุ่มลงไปแล้วให้ดินมันดูดขึ้นมานะคะ อืมข้อดีข้อเสียมันก็มีนะคะในการใช้บัวก็คือสะดวกรวดเร็วนะคะเรียบร้อยเสร็จทันใจนะคะแต่การใช้บัวเนี่ยข้อเสียก็คือว่าน้ำมันเกิดอาจจะเกิดไปขังบริเวณใบของแคคตัสเอ้ยในเซคูเลนต์หรือว่าไปขังในขอบในแบบในซอกของแคคตัสแล้วพอกลางวันปุ๊บใช่ไหมแดดมาเผาปุ๊บมันก็เหมือนการต้ม ทำให้ใบหรือว่าตัวต้นเนี่ยเน่าเสียได้นะคะ นี่คือข้อเสียแต่ว่าข้อดีก็คือสะดวกรวดเร็วทันใจทำง่ายนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่ไม่ได้มีเยอะนะคะ มีแค่แบบมุมเล็กๆนะคะ ก็แนะนำให้ใช้บัวหัวเล็กๆนะคะ ค่อยๆหยอดน้ำเขาก็ได้นะคะ หรือว่านะคะจะเอาจุ่มก็ได้วิธีนี้ก็เป็นวิธีการที่ปลอดภัยนะคะ เพราะอย่างที่เคยบอกนะคะ อย่างที่เคยบอกก็คือว่าส่วนบนนะคะจำได้ไหมส่วนบนเป็นส่วนที่แลกเปลี่ยนก๊าซนะคะ ส่วนข้างล่างเป็นส่วนที่ดูดน้ำแล้วก็สารอาหารต่างๆนะคะ การที่เราจุ่มลงไปเนี่ยน้ำมันก็จะเข้าถึงโดยตรงนะคะ ดินมันก็จะไม่แพ็คไม่แพ็คแน่นในส่วนข้างบนนี้นะคะ มันก็จะดีต่อต้นไม้นะคะอ่าอันนี้พูดถึงในที่แบบว่า มีแบบอ่ามีอ่ะทำไหวทำไหวก็ทำนะคะทำไหวก็ดีนะคะ มันจะช่วยให้นะคะ ต้นไม้เนี่ยได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยสวยนะคะ แล้วก็คราบคราบน้ำต่างๆเนี่ยก็ ไม่เกาะนะคะ ไม่เกาะลงบนใบนะคะ ทำให้ต้นไม้เนี่ยสวยนะคะ สวยงามนะคะ ไม่เป็นคราบนะคะ เหมาะกับต้นไม้ที่เขาเรียกว่าเป็นแบบชนิดที่แบบอ่ะยกตัวอย่างเช่นแมมแมมแมมขน แมมขนแกะแมมขนแมว แมมลูกแมวไอะไรที่มันเป็นไอปุยปุยต่างๆนะคะเอ่ออะไรอะเมโลเอ้ยไม่ใช่สิอะไรอะเออไอพวกนั้นอะไอที่มันเป็นขนขนปุยปุยอะแนะนำว่าให้ใช้จุ่มดีกว่านะคะ ขนเขาก็จะไม่เปียกแล้วก็จะมีฟูขาวสวยนะคะ เหมือนขนมถ้วยฟูเลยนะที่เพิ่งโพสต์ไปนะคะ แต่ต้นนั้นคือพิเศษสุดเลยนะ ต้นนั้นคือแบบ รดน้ำแบบที่บอกคือเป็นต้นเดียวที่แบบจุ่มอะ <laughs> นอกนั้นนี่คือแบบว่าพ่นแบบ ฉีดแบบเออเพราะว่าของมิวมันเยอะไง และอีกอันนึงนะคะ ถ้าเป็นแบบของซัคคูเลนต์ก็จะแนะนำในพวกของในในในต้นที่แบบพิเศษก็จะเป็นพวกเหลาอ้ายเหลาอ้ายมันจะมันแบบพอสมมุติว่าผิวของตัวต้นอ่ะมันโดนคราบอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นคราบง่ายก็อย่างที่เรารู้กันนะคะ ว่าแค่เอามือแตะปุ๊บนี่ก็คือเป็นรอยนิ้วมือแล้วก็สงสารน้องอะไรเงี้ยแล้วก็จะเลือกเป็นบางต้นนะคะ เลือกต้นที่รักบางที่ชังไม่ใช่นะคะ ก็ชอบหมดนะคะ แต่ว่าเราก็จะแบบอันไหนที่พิเศษหน่อยๆเราก็จะแบบ อ่านิดนึงนิดนึง <laughs> อย่าบอกว่าไม่มีลูกรักนะ ต้องมีแน่นอน ทุกคนจะต้องมีลูกรักของตัวเองแน่นอนอ่ะ พอเราพูดถึงเรื่องการให้น้ำนะคะ การให้น้ำก็แบบนี้นะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง อาทิตย์ละสองครั้ง ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เลย แล้วแต่ดินนะคะของที่บ้านนะคะว่าใช้ดินแบบไหน ดิน เอ่อดินเป็นส่วนผสมยังไงนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าอมความชื้นหน่อยก็อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าถ้าแห้งโปร่งแบบของมิวนะคะ ก็อาทิตย์ละสองครั้งได้นะคะ ในหน้าร้อนนะคะ ในหน้าร้อนนะ บอกว่าย้ำว่าในหน้าร้อนนะคะ ก็สองครั้งได้นะคะ โดยสังเกตเอาจากต้นไม้ของเรา เพราะว่าเราดูของดูเขาทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าลดมากกว่านี้นะคะ ไม่ดีแน่นอนค่ะ พูดถึงในคนที่ชอบลด ลดบ่อยๆนะคะ ว่าแบบคือ ถ้าแบบ worst case ที่แบบว่าหนักสุดๆนะคะ ที่เห็นก็คือว่า เอาไว้ในร่มไม่พอ รดน้ำทุกวันอีกนะคะ มันก็ต้องเน่าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าธรรมชาติของเขาเนี่ยไม่สามารถที่คือเขาอะกักเก็บน้ำไว้ในตัวเอง แล้วเขาก็เอาน้ำในตัวเองเนี่ยในใบอวบๆของเขาหรือในต้นกลมๆของเขาเนี่ยมาใช้นะคะ เขาไม่ได้แบบว่าแบบ คายน้ำ พวกนี้ปากใบมันจะเปิดในเวลากลางคืนไง เออ มันก็จะมีความชื้นในอากาศอยู่แล้วนะคะ คือต้นต้นของเขาเนี่ยมันก็จะมีความเฉพาะของเขาอยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าเขาเจอการอัดน้ำเข้าไปทุกวันทุกวันนะคะ รากก็จะต้องหยุดการเจริญเติบโต รากก็จะเน่านะคะ อันนี้ พูดถึงในเรื่องของการเขาเรียกว่าการรดน้ำนะคะ ที่ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ลดเลยนี่ยังดีกว่าลดทุกวันนะจ๊ะ อันนี้ย้ำเลยนะ สำหรับมือใหม่นะคะ การรดน้ำทุกวันนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์ แล้วก็ไม่ได้เป็นผลต่อต้นไม้ ต่อแคคตัสหรือต่อแซคคูเลนต์เลยนะคะ ยิ่งจะทำให้มันเน่านะคะ อันนี้ฝากไว้ ฝากไว้ด้วยเลยนะคะ ว่าแบบอย่าอย่าอย่าเด็ดขาดเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวทักทายทุกคนก่อน อันนี้พูดมายาวมาก สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ ก็โอเคนะคะ อ่ะ หลังจากที่ รดน้ำแล้วนะคะ เริ่มมีเยอะแล้วค่ะ สามารถรดด้วยฝักบัวเลยได้ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ได้ แต่ว่าเราก็จะต้องแบบ เขาเรียกว่า ก็ต้องดูนิดนึงนะคะ ว่า คือถ้าต้นไหนถ้ามันเป็นขนปุยๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะ แยกจุ่มนิดนึงก็ได้นะคะ ก็ ก็แล้วแต่ ก็เลือกดูเอานะคะ อ่ะ ต่อต่อหลังจากที่เราพูดถึงเรื่องแสงนะคะ เรื่องน้ำแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ ต่อการเจริญเติบโตอีกอย่างหนึ่งก็คือดินนะคะ ดินแคคตัสนะคะ บอกไว้ตรงนี้เลยว่าดินในแคคตัสเนี่ย หรือแซคคูเลนต์เนี่ย หรือไลท็อป หรือฮาวเทีย โอ้โห หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ แต่ละชนิดเนี่ยก็จะใช้ไม่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าพืชแต่ละชนิดมันก็มีความชอบไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถที่จะซื้อแบบว่าถุงสามถุงร้อยแล้วเอามาปลูกได้นะคะ คือถามว่าได้ไหมก็ก็ได้แต่ไม่สวย อันนี้เราพูดถึงว่าจะเลี้ยงยังไงให้มันสวยใช่ไหม มันก็จะต้องมีดินเฉพาะของเขา ความชอบของเขาก็คือชอบดินที่โปร่งนะคะ แห้งเร็วนะคะ แล้วก็มีสารอาหารนะคะ สามารถที่จะดูด ดูดเขาเรียกว่า ดูดสารอาหารได้ได้อย่างง่ายนะคะโดยเฉพาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือป้องกันโรคให้เขาด้วยนะคะเพราะว่าโรคที่เจอบ่อยในแคคตัสนะคะ ก็จะมีไม่กี่อย่างนะคะไม่ว่าจะเพลี้ยในดินนะคะ ราสนิมนะคะหรือว่าแมลงต่างๆที่มันมากวนใจนะคะหรือแม้แต่มดก็ตามนะคะที่จะมากินแบบรากอ่อนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็จะมีหลายปัจจัยนะคะดังนั้นดินนี่ก็สำคัญมากๆเลยนะคะในการ ในการเลี้ยงนะคะถ้าสมมติว่าเราใช้ดินธรรมดานะคะต้นไม้ของเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะเน่าได้นะคะและที่มิ้วเคยบอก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 ทุกคลิปทุกคลิป ก็ตามมากมายเลยนะคะว่าบอกทุกครั้งเลยว่าการที่เราซื้อ คือเราเอฟบ่อยไงซื้อมาแต่ละที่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 ถูกไหมแล้วเราก็มีดินแบบเราไปเดินสวนเนี่ยคือดินแต่ละที่อ่ะมันจะไม่เหมือนกันการอมน้ำก็ไม่เหมือนกันการเขาเรียกว่าการแห้งเร็วก็ไม่เหมือนกันแค่กรวดโรยด้านหน้าก็ไม่เหมือนกันแล้วเนี้ยค่ะดังนั้นนะคะถ้าเราซื้อมาแล้วมิวแนะนำให้เปลี่ยนดินทุกครั้งนะคะให้เป็นดินให้เหมือนกันนะคะดินที่เราใช้เองที่บ้านเนี่ยใช้แบบไหนก็คือให้เปลี่ยนให้เหมือนกันนะคะเพราะว่า เราจะได้รู้ว่าเราควรที่จะรดน้ำตอนไหนรดน้ำเมื่อไหร่นะคะดินจะแห้งเมื่อไหร่ถ้าเราต้องมา test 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 ทุกต้นนะคะมันก็คงที่จะไม่สนุกใช่ไหมคะดังนั้นนะคะแนะนำให้เปลี่ยนเป็นดินสำนักเดียวกันหมดเลยนะคะเวลาที่เราเวลาที่มันไม่สบายหรือเวลาที่มันแบบมีปัญหาเวลาที่มันป่วยมันก็จะสามารถที่จะดูได้ง่ายการเปลี่ยนดินเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์แค่แค่ว่าแบบทำให้ต้นไม้สวยเท่านั้นนะคะการเปลี่ยนดินหลังจากตอนที่เราซื้อมาจะเป็นการสำรวจรากด้วยนะคะสำรวจรากด้วยว่าเอ้ยต้นนี้มันรากเดินดีไหมไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเราซื้อมาเงี้ยพอดึงออกมาปุ๊บเงี้ยบางทีอะ เพี้ยแป้งแบบเพี้ยในดินนะคะเกาะเต็มไปหมดเลยนะคะ อ่าเกาะเต็มไปหมดเลยเงี้ยคือมันก็ ก็ไม่ดีต่อต้นไม้ของเราถูกไหมเออดังนั้นนะคะเดี๋ยวดีไม่ดีมันอาจจะไปแพร่กับต้นอื่นๆในในที่ที่สวนของเราด้วยนะคะในส่วนของเรื่องของการวิธีการเปลี่ยนดินนะคะมิวเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะว่า จะจับต้นไม้ยังไงจะเปลี่ยนยังไงจะดึงออกมายังไงนะคะทำให้ไปหมดแล้วนะคะสามารถกลับไปย้อนดูได้นะคะไม่ยากนะคะอ่ะในการเปลี่ยนดินเนี่ย เราจะเป็นการสำรวจต้นไม้ของเราด้วยโคนต้นต่างๆนะคะว่าเฮ้ย เขาโอเคไหมเน่าหรือเปล่า มีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีปัญหาจะได้กลับไปเคลมที่ร้านไม่ใช่นะคะ ก็คือก็เป็นการสำรวจอย่างหนึ่งนะคะ บางทีบางร้านก็อาจจะลองด้วยกาบมะพร้าว ขุยมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าสมมุติว่าที่บ้านหรือที่ห้องของเรามันชื้นอยู่แล้วนะคะ มันก็จะไม่ดีต่อต่อต่อแคคตัสของเรานะคะ ก็ที่เขาเลี้ยงอาจจะเป็นที่แห้งๆนะคะ เขาก็อาจจะใช้ได้นะคะ ก็แล้วแต่อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ มันคือแล้วแต่สำนักแบบแล้วแต่เอ่อเขาเรียกว่าสูตรของดินนะคะ แต่ละที่มันก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเอามาเลี้ยงที่ของเราเนี่ยค่ะ คือเรา คือ จะใช้ของจะใช้ดินของที่ไหนเนี่ยไม่ไม่ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าคือเราก็จะต้องมาปรับให้เข้ากับสถานที่เลี้ยงของเรา บางทีที่เลี้ยงของเราชื้นไป บางทีที่เลี้ยงของที่เลี้ยงของเราเนี่ยเอ่ออากาศร้อนแบบเกินไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือดินมันก็จะแห้งเร็ว หรือดินจะอมน้ำหรืออะไรเงี้ย คือเราก็ต้อง คราวนี้คือเป็นการสังเกต การสังเกตเฉพาะตัวเลยนะคะ ดูดูได้เองเลยนะคะ สารอาหารที่ใช้ตอนตอนนี้เพิ่งรู้แต่ปุ๋ยออสโมโคสอ๋อ ค่ะ ก็ ปุ๋ยออสโมโคสเนี่ย คือในใน ในแบบว่า แต่ละสูตรแต่ละสูตรใช่ไหมคะ ปุ๋ยออสโมโคสเนี่ยมันเป็นปุ๋ยละลายช้า มันก็จะสามารถที่จะให้สารอาหารได้ มันก็จะมีสูตร สี่ เดือน สูตร หก เดือน สูตร หก เดือนนะคะ มันก็จะสามารถที่จะให้ได้ในระยะเท่านี้เท่านี้นะคะ แต่การที่คืออย่างที่แบบ เห็นที่สวนของมิ้วเนี่ย ให้พวกจุลินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุลินทรีย์ชีวภาพเนี่ยก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มปุ๋ย เอ่อเหมือนเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกัน การฉีดวัคซีนทำให้แบบว่า เอ่อดินเนี่ยมันมีการแบบเขาเรียกว่ามัน ดินมันดี แล้วก็ต้นไม้เนี่ยก็คือถ้าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือเหมือนการได้รับปุ๋ยปุ๋ยอีกทางหนึ่งนะคะ แต่ออสโมโคสเนี่ยก็มีอยู่ในดินอยู่แล้ว แต่ว่าก็คือบางทีมันก็อาจจะไม่ทั่วถึงหรือไม่เพียงพอ เราก็จะสามารถที่จะใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์ชีวภาพเนี่ยค่ะ พ่นอีกทางหนึ่งนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบคือเขาเรียกว่าจะพูดว่าอะไรเดียคือมันเหมือนเป็นแบบ จุลินทรีย์ที่แบบว่าเป็นจุลินทรีย์ดีอ่ะ เออ ไม่เพียงแต่ที่มันจะเขาเรียกว่ามันจะแบบ มาดูแล ดูแลแบบ ความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้แล้วเนี้ย มันยังดูแลในเรื่องของแบบโรคต่างๆให้เราด้วยนะคะ ก็ถ้าแบบว่าเออแบบคือพวกเชื้อลงเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่าดูจากการที่สังเกตดูหลังจากที่พ่นแล้วเนี่ยค่ะ ต้นไม้ก็ดูดีขึ้นสดชื่นขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะลองทดลองดูได้นะคะ อ่า อ่ะพูดกลับมาพูดถึงเรื่องดินต่อนะคะ ก็ดินนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าแบบเป็น อะไรที่แบบว่า ถ้าสมมุติว่ารากมันเดินไม่ดีรากมันแพ็ครากมันแน่นมันแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้นไม้ของเราเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะโตได้โตได้ดีหรือรับสารอาหารได้ดีเหมือนจะบอกว่าไงดีเหมือนสมมุติว่าเราเป็น เป็นโรค <laughs> จะพูดไปเชื่อไปเชื่อถึงโรคสมมติว่าเราแบบว่าเฮ้ยเราเราเราป่วยอย่างเงี้ยคือเราแบบว่าเราก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าสารอาหารอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ร่างกายของเราได้อย่างเต็มที่ถูกไหมดังนั้นนะคะดินก็เหมือนแบบ เหมือนอวัยวะอย่างหนึ่งของต้นไม้อะค่ะที่จะช่วยทำให้เขาเนี่ยดูดซับสารอาหารได้นะคะได้ดีนะคะก็ถ้าใครยังไม่รู้จะเปลี่ยนดินที่ไหนนะคะที่ร้านมีนะคะขายของด้วย <laughs> ที่สวนมีนะคะที่สวนมีนะคะมีขายดินด้วยจ้าอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ <laughs> ใช้เองนะคะทำเองแล้วก็ใช้เองด้วยแล้วก็ขายด้วยนะคะก็ ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะเออโอเคปรับปรุงสูตรขึ้นไปเรื่อยๆนะคะให้มันแบบเออให้มันดีนะคะของมิวจะเน้นโปร่งนะคะแล้วก็เน้นแบบคือให้มันแบบรากมันชอนไชได้ดีอะ การพอแบบว่าเราเปลี่ยนดินแต่ละครั้งเราเอามาดูรอบแรกๆคือแบบมันก็เหมือนการทดลองไปเรื่อยๆเนาะรอบแรกๆก็คือแบบโอ้แบบของดินใช้ดินยี่ห้อนี้อะไรเงี้ยมันก็แพ็คแน่นมากอะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้คือ โอเคเวดี้กูดละรู้สึกว่าเอ้ยมันมันเข้ากับที่สวนเรามากที่สุดนะคะก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะทุกคน สามารถจะใช้อะไรก็ได้ของใครก็ได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ที่เราแล้วแล้วมันโอเคนะคะมันดีนะคะก็ใช้ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะไม่มีถูกไม่มีผิดเลยนะคะก็หลักๆหัวใจหลักๆก็มีอยู่แค่สามอย่างเท่านั้นนะคะแล้วก็สี่อย่างที่บอกก็คือการเอาใจใส่ต้นไม้นะคะแสงสำคัญนะคะน้ำสำคัญและก็ดินสำคัญถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจสามอย่างสี่อย่างนี้นะคะต้นไม้ของเรารับรองสวยแน่นอนค่ะไม่ไม่มีแบบ เขาเรียกว่าแบบคือ รับประกันเลยอะสวยแน่นอนถ้าสมมุติว่าเราเข้าใจ ทุกอย่างพวกนี้นะคะสบายมากเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะก็ไม่มีอะไรละก็คือพูดครบหมดทุกอย่างละนะคะขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดเลยแล้วก็มีแบบคือบางคนก็ทักมาทักทายมาเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้ามิวว่างตอบมิวก็จะตอบให้ทันทีเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะปรึกษาในเรื่องของการปลูกต้นไม้นะคะหรือว่าในเรื่องต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะถ้าต้นไม้มีปัญหาก็ส่งรูปมาอะไรเงี้ยค่ะถ้าถ้าว่างก็ยินดียินดีตอบให้นะคะโอเคค่ะ ไว้วันหน้านะคะคราวหน้านะคะใครอยากจะรู้เรื่องอะไรหรือว่าอยากจะให้มิวมาไลฟ์เรื่องอะไรนะคะก็สามารถจะ inbox มาได้นะคะบอกได้นะคะก็ถ้ามีโอกาสแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะมาให้ความรู้กับทุกคนเหมือนวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนมีต้นไม้ที่สวยๆแล้วก็เลี้ยงให้มีความสุขเหมือนที่มิวมีความสุขนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย